มีบาดแผลทางประวัติศาสตร์บางอย่างนะครับ ที่ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของคนไทย บาดแผลที่ถูกกรีดลึกลงบนแผนที่ประเทศไทยจนด้ามขวานต้องแหว่งวิ่น ชื่อของพระตะบองเสียมราฐและศรีโสภณมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่จังหวัดในประเทศเพื่อนบ้าน แต่มันคือผืนแผ่นดินไทยในอดีต มันคือมณฑลบูรพาที่เคยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของสยามประเทศ พร้อมกับคำถามที่คงดังก้องอยู่ในหัวใจของคนไทยมานานกว่าศตวรรษ ว่าเหตุใดฝรั่งเศสผู้ที่กระชากดินแดนเหล่านี้ไปจากอกของเราจึงไม่ส่งคืนแผ่นดินแม่ แต่กลับไปยกให้กัมพูชา ซึ่งเป็นเพียงหุ่นเชิดในระบอบอาณานิคมของตนเองเท่านั้น และในวันนี้เปลวไฟแห่งการทวงถามความยุติธรรมกำลังถูกจุดขึ้นมาอีกครั้งครับ เมื่อปืนใหญ่บีทา สัญญาที่ไร้ความเท่าเทียม หากจะเข้าใจความเจ็บปวดนี้นะครับ เราก็จะต้องย้อนกลับไปในยุคล่าอาณานิคมกันก่อนสั้นๆครับ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน สยามในเวลานั้นเปรียบเสมือนดั่งเนื้อทรายที่ถูกขนาบด้วยราชสีห์นั่นก็คืออังกฤษ และพญาอินทรีคือฝรั่งเศส ในวิกฤตการณ์รศ112 ซึ่งก็ตรงกับปีพ.ศ. 2436 มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุด เมื่อฝรั่งเศสใช้เรือปืนเป็นเครื่องมือทางการทูต เพื่อบีบบังคับให้สยามนั้นยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมดครับ นี่มันไม่ใช่การเจรจา แต่มันคือการข่มขู่ด้วยกำลังที่เหนือกว่านั่นเองล่ะครับ แต่ความเจ็บปวดก็ยังไม่สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านั้น ต่อมาในปีพ.ศ. 2449 ซึ่งก็ตรงกับรศ. 125 สยามจำต้องลงนามในสนธิสัญญากับฝรั่งเศสอีกครั้ง โดยต้องยอมแลกมณฑลบูรพาอันประกอบไปด้วยพระตะบอง เสียมราฐและศรีโสภณเพื่อให้ได้เมืองตราดและเกาะต่างๆคืนกลับมา พร้อมด้วยแลกกับการที่ฝรั่งเศสจะยอมถอนทหารออกจากจันทบุรี และยอมผ่อนปรนสิทธิสภาพนอกอาณาเขตครับ นี่มันคือการแลกเปลี่ยนที่เจ็บปวดที่สุดที่เราต้องเผชิญมา สยามต้องยอมตัดแขนขาของตัวเองเพื่อรักษาลมหายใจของชาติเอาไว้ ซึ่งดินแดนเหล่านั้นมันคือส่วนหนึ่งของเรามาอย่างยาวนาน มีเจ้าของเมืองเป็นคนไทย มีประวัติศาสตร์ร่วมกัน แต่ฝรั่งเศสกลับมองว่ามันเป็นเพียงแค่เบี้ยบนกระดานแห่งเกมจักรวรรดินิยมเพียงเท่านั้นครับ ทำไมต้องกัมพูชา คำตอบที่ตอกย้ำความไม่ชอบธรรม และก็ได้มีคำถามที่สำคัญนะครับ ก็คือว่าทำไมฝรั่งเศสถึงไม่ยอมคืนดินแดนเหล่านี้ให้กับไทยโดยตรงกันล่ะครับ ซึ่งคำตอบนั้นมันก็ง่ายและเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง ก็เพราะว่าในสายตาของฝรั่งเศส พวกเขาไม่ได้คืนดินแดนให้ใคร แต่พวกเขากำลังจัดสรรดินแดนในอาณานิคมของตนเอง ที่เรียกว่าสหภาพอินโดจีนฝรั่งเศสครับ ก็เพราะว่าในเวลานั้น กัมพูชาอยู่ในสถานะรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส การผนวกมณฑลบูรพาเข้ากับกัมพูชา มันจึงไม่ใช่การคืนดินแดนให้กับเจ้าของเดิม แต่มันคือการขีดเส้นแบ่งเขตแดนใหม่ตามความพอใจของเจ้าอาณานิคม เพื่อให้ง่ายต่อการปกครอง และมันก็เป็นการสร้างรัฐกันชนที่สมบูรณ์แบบในสายตาของตนด้วย โดยที่ฝรั่งเศสได้อ้างประวัติศาสตร์ยุคขอมโบราณอย่างเลื่อนลอย เพื่อมาสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตนเอง นี่มันคือการเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่า ดินแดนเหล่านี้มันอยู่ภายใต้อำนาจและการปกครองของสยามมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ฝรั่งเศสไม่ได้คืนดินแดนให้ใคร แต่กำลังย้ายดินแดนจากสยามไปใส่ไว้ในกระเป๋าของอาณานิคมตนเองที่มีชื่อว่ากัมพูชาครับ ตราบาปแห่งเขาพระวิหาร เมื่อแผนที่เอาชนะสันปันน้ำ ซึ่งความไม่ยุติธรรมนี้นะครับ มันก็ได้ถูกตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า และมันก็ได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนที่สุดในกรณีพิพาทปราสาทพระวิหารครับ ที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลก ICJ นั่นแหละครับ ในปีพ.ศ. 2505 ที่ได้ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา โดยใช้แผนที่ที่จัดทำขึ้นโดยฝรั่งเศสแต่เพียงฝ่ายเดียวเป็นหลักฐานที่สำคัญ โดยเพิกเฉยต่อหลักสันปันน้ำซึ่งก็เป็นหลักสากลในการกำหนดเขตแดนตามธรรมชาติอย่างสิ้นเชิงครับ ซึ่งสันปันน้ำบนเทือกเขาพนมดงรัก มันก็ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าตัวปราสาทนั้นตั้งอยู่บนฝั่งแผ่นดินไทย แต่น้ำหมึกของเจ้าอาณานิคมที่ขีดลงบนแผ่นกระดาษเมื่อ100 กว่าปีก่อน กลับมีน้ำหนักมากกว่าภูมิศาสตร์ตามความเป็นจริงนับพันปี นี่มันคือมรดกบาปที่ฝรั่งเศสทิ้งเอาไว้ มันคือระเบิดเวลาที่สร้างความขัดแย้งระหว่างสองชาติเพื่อนบ้านมาจนถึงทุกวันนี้ครับ และเหตุการณ์การปะทะกันด้วยอาวุธในปีพ.ศ. 2554 นั้น ระหว่างไทยกับกัมพูชา มันก็คือบทพิสูจน์อันเจ็บปวดนะครับของระเบิดเวลาลูกนี้ และท่าทีของฝรั่งเศสในครั้งนั้นถูกมองว่าที่ไม่ยอมส่งอะไหล่ซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ที่เราซื้อมาจากเขา ก็เพราะว่าในครั้งนั้น ไทยได้ใช้ปืนใหญ่ซีซ่าถล่มเขมรจนร้องไห้ และฝรั่งเศสหรือเศษฝรั่งนี่แหละครับ ที่พยายามจะไม่ส่งอะไหล่เพื่อซ่อมบำรุง หรือทำให้มันล่าช้าบ้าง ติดขัดบ้างอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นไปด้วยตะกอนแห่งประวัติศาสตร์ที่ขมขื่นครับ ซึ่งเราก็ได้มองเห็นแล้วนะครับว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ชาติมหาอำนาจเจ้าอาณานิคมนั้นมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมล่ะครับ การต่อสู้ครั้งใหม่ด้วยปัญญาและเกียรติภูมิ ซึ่งมาในวันนี้เมื่อนักวิชาการและผู้รักชาติอย่างอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์และอีกหลายท่านนะครับที่ได้ลุกขึ้นมาตั้งคำถามและเปิดเวทีวิชาการเพื่อทวงถามความยุติธรรม ซึ่งมันไม่ใช่การเรียกร้องสงครามนะครับแต่มันคือการต่อสู้ในสมรภูมิใหม่ ซึ่งมันคือสมรภูมิแห่งปัญญาและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับ และการที่เราจะทวงคืนแผ่นดินกลับคืนมาในทางกายภาพนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในโลกยุคปัจจุบัน ที่ยึดถือกฎหมายระหว่างประเทศและเสถียรภาพของพรมแดนเป็นสำคัญ แต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมจำนนต่อความไม่ยุติธรรม การต่อสู้ของเรามันคือการทวงคืนความจริงให้ปรากฏแก่สายตาของชาวโลก มันคือการประกาศว่าสนธิสัญญาที่เกิดมาจากการใช้กำลังข่มขู่นั้นมันย่อมไร้ซึ่งความชอบธรรม มันคือการชี้ให้เห็นแล้วว่าการกระทำของฝรั่งเศสมันไม่ใช่การปลดปล่อยแต่มันคือการปล้นชิงและวางยาพิษแห่งความขัดแย้งไว้ในภูมิภาคครับ ไฟในใจของคนไทยไม่เคยมอดดับ เราอาจจะไม่ได้เรียกร้องดินแดนคืนด้วยกำลังแต่เรากำลังเรียกร้องเกียรติภูมิและความยุติธรรมของชาติคืนมา ซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้มันอาจจะยาวนาน แต่ตราบใดก็ตามที่แผลเป็นบนด้ามขวานยังคงอยู่ เรื่องราวของมณฑลบูรพาก็ยังจะถูกเล่าขานสืบไป และการทวงถามความถูกต้องมันจะยังก้องกังวานและรอวันที่จะได้รับคำตอบที่แท้จริงจากผู้ที่ทิ้งบาดแผลนี้ไว้ให้กับเรา ซึ่งในอดีตพวกเจ้าอาณานิคมเคยเป็นอย่างไรปัจจุบันมันก็ไม่ต่างกันครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าได้ไว้ใจอย่างเด็ดขาด และถ้าหากกลัวว่าจะลืมก็ให้มองดูความอยุติธรรมที่ศาลโลกได้ตัดสินเรื่องราวของพระวิหารเอาไว้ ว่านั่นแหละคือการที่ชาติมหาอำนาจได้รวมหัวกันทำไว้กับเราครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุน Lao Hai Fang ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้เช่นกันครับก็เพื่อว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรือถ้าไม่สะดวกทั้ง2วิธีนั้นก็สามารถสนับสนุน Lao Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมในนาม Lao Hai Fang ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ
คณะทูตไทยได้มาถึงกรุงเทพโดยเรียบร้อย ข้าพเจ้าใคร่จะขอขอบคุณรัฐบาลและประชาชาติญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ต้อนรับพวกเราอย่างดียิ่ง ข้าพเจ้าได้รับหลักพยานแสดงมิตรภาพของประชาชาติญี่ปุ่นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศทั้งสอง จะแน่นแฟ้นมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นแน่แท้ ข้าพเจ้าขอขอบใจประชาชาติญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง